มาค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิต มิ่งมงคล โอ้โห อันนี้เขาเรียกแก๊งอะไรคะเนี่ย เขาเรียกแก๊งฟันน้ำนมวัยรุ่นฟันน้ำนมนะคะ โอ้โห น้องอะไรข้างยืนข้างมิ่ง
บ่เฮาก็
เก้าเดือนพรุ่งนี้ค่ะ เก้าเดือนพรุ่งนี้เนาะ
เพิ่นก็ให้คือจังเล่นรถเฮา
มีน้องอะไรชื่ออะไรบ้างนะคะนี่ เปา
อ๋อไปขึ้นเอาเดี๋ยว
อันนี้ อันนี้อันนี้นะสิเป็นน้องแสงจันทร์
เอาไปขึ้นอยู่อำเภอ อำเภอเพิ่นก็
ใช่ไหมคะ
เพิ่นก็ปั๊มตาให้เฮ้อย่าไปแทงต้นไม้อื้อ
น้องแสงจันทร์ใช่ไหมคะ อันนี้แสงจันทร์นี้ปานขวัญ
แตกไว้แล้วนี่
นี่ปานขวัญค่ะ คุณแม่
ปลูกใกล้ต้นไม้บ่ได้ง่าแตกเบิดเพิ่น
ปานขวัญ
แก๊ง
สาวปานขวัญนะคะเนี่ย
ฟันน้ำนมมาเจอกัน
วัยรุ่นวัยรุ่นฟันน้ำนมนะคะ มาเจอกันนะคะ มาฉีดตูด <laughs> บำรุงนะคะ บำรุง ให้กินข้าวอร่อยนะคะ อ่ะนั่งอ้อนแล้วนั่งอ้อนแล้ว โอ้ยพี่อุ้ม
เดี๋ยวมานั่งใจอุ้มเด้ออุ้มทับเอาได้ได้ขี่แปรได้เลย
<laughs> พี่อุ้ม <laughs> พี่อุ้มทับได้ดิพี่อุ้มทับได้นี่ เออ ชอบชอบให้ทุบเอ้ยให้ให้ทับน้ำวสัน
นั่งมันอยากนอนนะ
น้องบอกน้องชอบให้คนนั่งนั่งทับวสันโอ้ย อะไร อีหยัง
โอ้ยแม่เพิ่นไปช้อปปิ้งมามาเฮาขากลับเขาก็ไปทางร้านค้าแล้วบัดนี้
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs>
อ่าขอบคุณครับก่อน
วัยนี้กำลังน่ารักค่ะใช่ค่ะคุณแม่กำลังน่ารักเลยนะคะนี่
ครับอร่อยเสียงน้ำ
โอ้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 ยอ้อนแล้วอ้อนแล้วคุณนะ
นี่อะไรบัดนี้ ฮะครับ
สวัสดีคุณแม่ลำพองค่ะโอ้ย อะไรเนี่ย อ๋อคุณแม่บอกคุณแม่ ให้ไปช้อปปิ้งเหรอ
ไปช้อปปิ้ง
จากคุณแม่อะไรคะ
มาคน เดี๋ยวเฝ้านั่งก่อน
ขอบคุณคุณแม่
บัว
ยังยังคิวยังยาวอยู่คิวยังยาวอยู่
เดี๋ยวเป็นยางมา เช่นไปก่อนเช่นไปก่อน
สวัสดีคุณแม่ลำพองนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับคุณแม่ แปะ แปะไปก่อนแปะไปก่อน ว่าเป็นยังครับว่าเป็นยัง
สวัสดีคุณแม่พิมพิม
นั่งลงนี่นั่งลง
โอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ YouTube บ่แจ้งกันบอกคุณแม่นั่นเห็นบอนุว่าแล้ว
ครับคุณแม่ก่อนเนี่ย
แม่เจี๊ยบว่าแล้ว
ครับครับสวยๆเลย
แม่เจี๊ยบว่าแล้ว YouTube ไม่แจ้ง
ครับสวยๆเลยครับสวยๆครับครับครับ มันลิงรถไหม
ทำไมไม่แจ้งนี่พี่ YouTube นี่
โอ้ยที่ล้มทับเพื่อนได้แล้วนะ
เออ
ตั้งใจเลยเนาะเออปูจังไดคือเป็นอย่างนี้
<laughs> สวัสดีคุณแม่แอลค่ะ
หาได้เลยนะ ขอบคุณครั
ขอบคุณครับมิ่งขอบคุณครับคุณแม่แล
บ
ขอบคุณคร้ับ
ว
เอาเอาเลยอันนี้ก็มาขึ้นเขาคือกันมาให้เขานั่งแล้วกันมาขึ้นเขาคือกัน
เด่นกับน้องแล้ววันนี้
<laughs> เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยโอ้ย ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาแล้วระวังโดนขี่นะมิ่งระวังโดนขี่นะลูก
ได้
เออพี่ลูกกันดีไงหลังเล็บเก็บ
ฮะผู้สาวผู้ชาย ครับผม ฮะ
โอ้ยอย่าไปไอ้สองมันจูงมาอยู่หรอก
เชือก